สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่เมืองอิเสะในจังหวัดมิเอะค่ะ แวะเคารพสักการะศาลเจ้าอิเสะศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองญี่ปุ่น ชมความงามของใบไม้เปลี่ยนสี ดูบ้านเมืองคนญี่ปุ่นในละแวกรอบๆ แวะเดินตลาดในบรรยากาศย้อนยุคบนถนนโอฮาไรมาจิ และชมความคึกคักของตลาดโอกาเกะโยโกโช ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันต่อในคลิปได้เลยค่ะ
นี่นะคะที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นะ อันนี้ก็คือเป็นศาลเจ้าอิเซะจิงกุนะคะ บริเวณที่เราจะเดินไปยังพื้นที่ส่วนด้านในนะคะ หรือที่เรียกว่าไนกุนะ แต่ว่าวันนี้เราคงจะไม่ได้เข้าไปนะคะ แต่ มาไหนๆมาแล้วนะ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะคะ เป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่อิเซะ จังหวัดมิเอะนะคะ แดดเรืองรองผ่องอำไพมากค่ะ ช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่กับ กลุ่มนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่มาทัศนศึกษา นี่นะคะก็เป็นถนน ช้อปปิ้ง street นะคะ มีชื่อว่าโอฮาไรมาจินะ ซึ่งเรามาตอนเช้าตรู่นะคะประมาณเก้าโมงครึ่งนะ บางร้านก็ยังไม่เปิดเลย บางร้านก็เปิดแล้วนะคะ ก็ทำให้บรรยากาศมันดูโล่งๆลื่นๆนะคะ เพราะว่าไม่เคยมาเดินโล่งๆแบบนี้เลยนะ เคยมาครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ในสมัยนั้นคือแบบคนแน่นนะคะ เต็มถนนเลย สองข้างทางเขาก็มีร้านค้าร้านขายนะคะ มีของฝากของกินเยอะแยะมากมาย กำลังนึกอยู่ว่าไม่น่ากินอาหารเช้าจากโรงแรมมาเลย อันนี้เป็นรูปปั้นไม้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็น รูปปั้นอะไร อ๋อ น่าจะเป็นแบรนด์นะ นี่นะคะ ก็ทำจากไม้ น่าจะไม้สองท่อนแล้วมาต่อกันนะคะ โอ้ มีของน่ารักมากเลย อันนี้ฟุโรชิกิ eco bag นะคะ เขาก็เอาผ้าเนี่ยมาผูกมามัดทำเป็นกระเป๋านะ อันนี้ อันนี้ไฮไลท์ อันนี้เขาจะโชว์ว่าร่มนะคะ ถ้าโดนน้ำเนี่ยมันจะกลายเป็นดอกซากุระ แต่ถ้าไม่โดนน้ำก็คือจะไม่มีลายออกมา ก็เก๋มาก จริงๆมีนานแล้วนะคะ ไม่ใช่เพิ่งมี ก็คันหนึ่งประมาณ สองพัน สองพันสามร้อย เยนก็ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะคะ นี่ก็เป็นแบบ ช้อปปิ้ง street สไตล์อิเซะนะคะ น่าเดินมากๆ แล้วก็บ้านเมืองแถวนี้แบบเขาอนุรักษ์ไว้นะคะ เป็นสไตล์เอโดะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ผู้คนตื่นมาเปิดร้านเปิดรวงกันนะคะ ร้านอาหารก็ยังไม่เปิดนะ ก็มาดูไว้ก่อน คนที่วิ่งอยู่ข้างหน้านี่ก็อบลุงนั่นเอง อบลุงพยายามจะเก็บภาพที่สวยงามให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เนี่ยตาสาวแซ่บนะ มองไปที่ขนมหวานนะ พวกซอฟต์ครีมต่างๆ คุ้นๆเหมือนเคยมา อันนี้อะไรอะ สนุปปี้ชายาช็อป น่ารักอะ <laughs> น่ารัก อืม เป็นร้านชาของสนุปปี้นะคะ นี่เขาจะมี item เกี่ยวกับสนุปปี้มากมาย ไม่น่าเชื่อว่าจะมาอยู่ที่อิเซะนะ อ๋อ น่ารัก น่ารัก เดินไปส่อง ขอเดินไปส่องนิดนึง เนี่ยเมนูน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นเมนูทุกอย่างที่เป็นแบบสนุปปี้คาเฟ่ สนุปปี้คาเฟ่แน่เลย เนี่ยสนุปปี้ใส่กิโมโนด้วยนะคะ แบบน่ารักอ่ะ เห็นแล้วแบบว่าอยากกินเลย แต่ตอนนี้อิ่มมาก โอ้ย มีแบบ decoration เป็นสนุปปี้ น่ารักมากมาย ไม่น่าเชื่อว่าเมืองเก่าก็มีความใหม่มาแทรกอยู่ผสมผสานนะคะ อ๋อ เขาก็มีร้านขายของด้วยนะ น่ารักน่ารัก เป็นตู้กดน้ำนะคะ ที่เขา decorate ให้เป็นลายไม้นะ เพราะว่าไม่ให้ขัดต่อ เขาเรียกอะไรอะ ภูมิทัศน์รอบข้างนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านค้าร้านขายในตึกทรงโบราณนะคะ บรรยากาศแบบนี้ทำให้นึกถึงที่คาวาโกเอะเลย อืม อ๋อ ไก่ทรงดาบ คาราอาเกะ คาตานะ fried chicken นะคะ เขาบอกว่าเป็นไก่ที่เสียบไม้ให้เป็นเหมือนดาบ นี่นะคะ นี่ก็คือเป็นปลาฉลามนะ แล้วก็ที่ห้อยต่องแต่งตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าคือปลาหมึก แต่จริงๆคือปลากระเบนนะคะ ร้านนี้เขาเป็นเอ่อขายพวกปลาแห้งนะ มีปลาฉลาม ปลาสารพัดปลาเลยค่ะ เป็นปลาตากแห้ง งานฝาท่อของอิเซะก็มีนะคะ น่ารักมากมาย มีความโบราณโบราณนะคะ อันนี้สภาพแวดล้อมนะคะ บ้านเมืองที่อยู่บริเวณอิเซะจิงกุนะ ถนนหนทางเขาก็เหมือนกับเมืองทั่วๆไป แต่ว่ายังได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบโบราณอยู่นะคะ นี่นะคะ พอดีเดินผ่านมาพอดีนะ เราก็เห็นเขาสร้างบ้านนะ อ๋อ ใช้โครงไม้แต่ว่าพื้นเนี่ยเป็นปูนนะคะ อันนี้ก็อยู่ในถนนโอฮาไรนะคะ อยู่ด้านข้างของถนนโอฮาไรในอิเซะจังหวัดมิเอะนะคะ เนี่ยพอสร้างเสร็จแล้วก็ <laughs> เดินออกมาด้านนอกก็เป็นถนนเขาเรียกอะไรอะ Ancient City นะคะ ถนนแบบบ้านเมืองโบราณนะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยอืมด้านหน้าก็เป็นพวกคาเฟ่น่ารักตะมุตะมินะคะ พวกจานชามน่ารักมากมายอืมนี่นะคะ นี่พี่โอ๊คของเรานั่นเอง
กำลังถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูกันอยู่
ใช่ ให้พี่โอ๊คแบบว่าเก็บภาพให้เพื่อนๆดูนะคะ <laughs> อันนี้เขามาทัศนศึกษานะคะ เราเดินหลบนิดนึงไหมฮาจิมิสึนะคะ มิสึจิโร่เป็นร้านขายน้ำผึ้งเนาะ ช่วงนี้ก็เด็กๆเขามาทัศนศึกษากันนะคะ จะบอกว่าถนนโอฮาไรเนี่ยเขามีพวกของกินนะ ขายเยอะมากเลยนะ อย่างร้านเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนเป็นร้านดัง แล้วเราก็เคยมากินเมื่อหกปีที่แล้ว เขาขายโคโรเกะนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อวากิวนะคะ เนื้อย่างเสียบไม้ ซาลาเปาเนื้อวัวนะคะ โอ้สาวแซ่บกินไม่ได้เลยสักอย่าง ก็เป็นร้านฮอตฮิตนะคะ เด็กนักเรียนเต็มร้านเลย นี่นะคะ พี่โอ๊คก็กำลังแปลงโฉมในชุดกิโมโนนะคะ นี่นะคะสาวแซ่บก็มาแต่งกิโมโนที่นี่นะคะ ร้านนี้ก็จองมาก่อนล่วงหน้านะคะ ชุดละ เจ็ดพันห้าร้อย เยน แล้วก็ค่าทำผมอีก หนึ่งพันห้าร้อย เยนนะคะ เขาก็จะมีเซตให้นะแบบนี้ นี่นะคะ เราก็เลือกได้อยู่ที่ถนนโอฮาไรนะคะ อิเซะนั่นเอง วันนี้นะคะก็มาแปลงโฉมเป็นสาวญี่ปุ่นอีกแล้วนะ ให้เข้ากับบรรยากาศถนนโอฮาไรนะคะ ที่อยู่บริเวณอิเซะจิงกุนะ นี่ให้ดู ก็เป็นกิโมโนแบบ New Normal นะ เพราะว่าเรายังต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่นะคะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันบริเวณไนกุนะคะ ดอกไม้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะ ดอกใหญ่ๆเนาะ จริงๆสาวแซบเคยเคยลงคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่คาคุโนดาเตะกำลังสงสัยว่าเอ๊ะดอกใหญ่ๆคือดอกอะไร ตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะคะ ก็คือดอกเบญจมาศนั่นเองในภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าคิคุนะคะ ใหญ่มากเลย อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังแบบเคลื่อนย้ายนะ ถังถังที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นถังสาเกนะที่ทางวัดเขาได้รับมานะคะ แล้วก็จะเปิด แจกจ่ายประชาชนในตามเทศกาลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็คือทางเดินนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นว่าเป็นหินเนาะ ทางเดินตรงกลางเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาจะไม่เดินนะ เขาจะถือว่าเป็นทางเดินของเทพเจ้า ส่วนใหญ่ก็จะเดินทางซ้ายและขวา ดังนั้นก็จะเห็นสีของหินที่ทางเดิน ตรงกลางจะสีขาวนะคะ แล้วก็รอบข้างเนี่ยจะสีดำ เพราะคนย่ำกันบ่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆกันค่ะ ค่ะ เราก็เดินกันมาด้านในเนาะ
คนเยอะ
วันนี้ถือว่าคนไม่ค่อยเยอะ ปกติจะเยอะกว่านี้นะคะ
จริงเหรอ
ใช่
เออ
เนี่ยค่ะ ก่อนเข้าสู่ศาลเจ้านะ เขาก็จะมีจุดล้างมือล้างปากนะคะ เป็นเพราะว่าโคโรนานะคะ เขาก็เลยไม่มีกระบวยตักน้ำ ทุกคนก็มาล้างกันแบบนี้แทนนะคะ ที่ศาลเจ้าอิเซจิงกุจะพิเศษกว่าศาลเจ้าอื่นๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่มาจะไม่มาขอพร แต่จะมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอบคุณในเรื่องต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นที่นับถือของชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมากค่ะ นี่นะคะ เอ่อ ด้านข้างนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ที่ไม่รู้ว่าได้ชี้ให้บอกเพื่อนๆหรือเปล่านะ พอดีมันเป็น point ที่สำคัญนิดนึง อันนี้ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับแลมป์นะคะ ตะเกียงจะเห็นว่าบนหลังคาเนี่ยเขาทำจาก material ไม้นะคะ แต่บริเวณด้านนอกนะ ตรงสะพานที่ รีบๆขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะ เอ่อ cover เนี่ยเขาเป็นเหล็ก แต่ตรงนี้เป็นไม้ ทำไมตรงนี้เป็นไม้ก็คือเขาบอกว่า เอ่อ บริเวณด้านนอกก่อนที่จะเข้ามาสู่เสาโทริอิเนี่ย ตรงนั้นมันเป็นจุดง่ายของการติดไฟ ดังนั้นตัว cover อะจึงเป็นเหล็ก แต่พอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ย มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้หลังคาที่เป็นเหล็ก เพราะว่าโอกาสติดไฟเนี่ยมีน้อยนะคะ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะ ก็เป็นสปอตในการชมใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ แต่ว่าช่วงที่เรามาเนี่ย มาเร็วไปนิดนึงนะคะ แล้วก็แม่น้ำที่อยู่เบื้องหน้านะคะ มีชื่อว่าอิซึซึกาวะนะคะ เป็นแม่น้ำคล้ายๆกับแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ในสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่จะเดินเข้า เอ่อ อิเซจิงกุ เขาจะไม่มีจุดล้างมือนะคะ ผู้คนทั่วไปที่จะเข้าไปสักการะขอพรนะคะ หรือว่าไปขอบคุณเทพเจ้าในศาลเจ้าอิเซะนะ ก็จะมาล้างมือทำความสะอาดกันที่แม่น้ำนี้นะคะ แม่น้ำอิซึสึ ก็เราก็จะเห็นเอ่อบางคนนะไปล้างมือในนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็แต่ว่าปัจจุบันเขาก็มีจุดล้างมือให้นะ ก่อนที่เราจะเดินเข้ามาตรงเสาโทริอิก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสปอตนะคะ ที่สวยสดงดงามในบริเวณอิเซะในกุนะคะ ด้านใน นี่นะคะ เราก็มาอยู่บริเวณแม่น้ำอิซุสึนะคะ ก็น้ำใสมากๆเลยนะ มองเห็นด้านล่างเลย ก็มีคนเอาเหรียญไปโยนด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยค่ะ จุดๆที่อยู่ข้างล่างนี่ก็คือเหรียญ ก็เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่แวะล้างมือก่อนที่จะเข้าไปสักการะบริเวณศาลเจ้าอิเซะจิงกุนะคะ ถ้าใครมาช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ หลังจากนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า highlight spot ที่สวยงามเลยนะ เราก็จะเห็นต้นโมมิจิเอ่อที่สะท้อนน้ำนะคะ ช่วงที่เรามานี้มาเร็วไปนิดนึงนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยได้เห็นอะไรนะคะ อันนี้ก็คือพี่ยบลุงของเรานั่นเองนะคะกำลังเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะ เดี๋ยวให้ดูสาวแซ่บบ้างนี่ก็เป็นสาวญี่ปุ่นนะคะ แปลงโฉมใส่กิโมโนมาเดิน บิวบรรยากาศให้ย้อนยุคนิดนึงเนาะสดชื่นมากๆเลย เดี๋ยวไปกันต่อดีกว่าค่ะ
そっから、そこの屋根見えますか？
はい
อืม
三角の。
อ๋อ
あれが、えっと、 main shrine の、ご、あの、伊勢神宮の正宮と
はいはい
อืม
呼ばれてる建物です。
ตัวนั้นนะครับที่เห็นเป็นหลังคาครับผมคือ
ค่ะ
うん。
อ่าเมนหลักนะครับผมอืม
ศาลเจ้าหลักของอิเซะจิงกุอืมเป็นที่เก็บไอ้นี่เปล่าพระดาบ <chuckles>
ใช่ครับใช่ครับ ที่เก็บของ ใช่ครับ ดาบพระดาบพระอ่ากระจก
พระกระจกแล้วก็
ที่มาจากอมาเตระครับผมแล้วก็
อื ม
อะไร
ก็คือเป็นที่เก็บเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าเครื่องเครื่องของ
ของ เครื่องรางของ
ของพระจักรพรรดิ
ใช่ครับเครื่องรางของจักรพรรดิ
ตอนที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนรัชสมัยเขาก็มาอัญเชิญที่นี่นะคะ แต่เราไม่ได้เข้าคงไม่ได้เข้าไป ให้เพื่อนๆดูต้นไม้คือแบบสูงและใหญ่มากนะคะあの木は何の木ですか杉杉
あれは杉ですかね。
อืมก็เมื่อกี้ฟังเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังอะนะคะ ต้นไม้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้าขออนุญาตชี้นะ อันนี้นะ ก็คือเป็นหนึ่งในสามต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในอิเซะจิงกุนะคะ ก็อายุแบบมากกว่าร้อยแน่นอนอะแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็มีความเชื่อว่าเอ่อต้นไม้มีอายุยืนก็อยากอายุยืนบ้าง ก็อยากจะไปขอพรนะคะ ที่บริเวณฐานต้นไม้เห็นไหมคะ ก็แบบมีคนมาจับกันเยอะเลย แต่ว่าทางศาลเจ้าเขาก็ขอความร่วมมือเนาะแบบไม่จับดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ขอพรให้ยกมือไหว้ก็พอนะคะ ก็เป็นความเชื่อ <chuckles> เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดนะ ไม่จับดีกว่า <chuckles> โอเคค่ะ เราก็ถ่ายตรงนี้ได้แค่นี้นะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะ อันนี้เราก็กำลังจะเดินกลับไปแล้วนะคะ ระหว่างทางใบไม้ก็ร่วงลงมา สมกับเป็นฤดูใบไม้ร่วงจริง
I can say. Only the Jingu? This is the top of the shrine. And
ฝาท่อนะคะของอิเซะนี่ อันนี้ฝาท่อนี้มีสีสันด้วยนะ แล้วก็ถนนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือโอฮาไรโยโกโชนะคะ ก็จะมีตอกเล็กตอกน้อย มีร้านขายของนะคะ ที่เมื่อเช้าเรามาเดินแบบยังโล่งๆเลยตอนนี้แบบเริ่มมีคนพลุกพล่านมากๆเลยนะคะ ค่ะร้านค้าก็เริ่มเปิดแล้วนะ อันนี้ก็เป็นกิวไลซ์เบอร์เกอร์นะคะ เขาก็เอาข้าวไปย่างแล้วก็ทำเป็นเบอร์เกอร์ โคโลเกะชีสนะคะ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นคามาโบโกะเสียบไม้ เล็งไว้แล้วร้านนี้ อันนี้ก็คือเป็นข้าวหน้าปลาดิบนะคะ ไคเซนโด บรรยากาศผิดกับตอนเช้าที่เรามาเดินเลยอะ อันนี้ก็คือแบบเป็นโซนเมืองเก่านะคะ ที่เขายัง keep บรรยากาศในยุคเอโดะนะ พวกร้านค้าร้านขายทั้งหมดเนี่ยก็ตกแต่ง ตกแต่งทุกอย่างให้ร่วมสมัยนะคะ แต่ก็ยังคงความเก่าแก่เอาไว้นะคะ อย่างร้านเนี้ยเขาขายพวกผ้าสวยดีนะคะ อันนี้เป็นร้านทำตาสแตมป์นะคะ ป้ายไม้ต่างๆ ก็มีของพวกกระจุกกระจิ้งงาน handmade ทำมือนะคะ มีหลากหลายร้านเลย อันนี้ร้านขายชานะคะ อิเซชา ด้านหน้าก็คือเป็น อบลุงนั่นเองนะคะ แล้วก็หนุ่มๆในทริปของเรา อันนี้ก็เป็นอิเซอุด้งนะคะ อิเซอุด้งก็คือเป็น เอ่ออุด้งเส้นหนาๆนุ่มๆนะคะ ของอิเซะเขามีตำนานแล้วว่าสมัยก่อนคนจะมาอิเซจิงกุเนี่ย ก็เดินมาจากเอโดะหรือเดินมาจากคันโตนะคะ มันไกลมาก พอมาถึงแล้วเนี่ยร่างกายก็เหนื่อยล้าอยากจะกินอาหารอ่อนๆ ก็อิเซอุด้งก็คือคำตอบนะคะ เพราะว่าเส้นหนาแล้วก็นุ่มหนึบ นี่ อันนี้ก็คือเป็นแบบ ตึกทรงเก่าๆนะคะ แต่ด้านล่างนี่ถูกแปลงเป็นร้านอาหารทั้งหมด อันนี้คือไฮไลท์ของเขานะคะ คาตานะ fried chicken นะ ก็เป็น chicken เสียบไม้ยาวๆนะ อันนี้ฮอตมาก เนี่ยนะคะ ระหว่างทางสองข้างทางก็ มี ร้านค้าร้านขาย item ก็เป็น item ใหม่ๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่าขายขนมโบราณนะ ก็เป็นแบบสินค้าหรือว่าขนมที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันอย่างเช่นพวก soft cream พุดดิ้งต่างๆนะคะ <laughs> บ๊ายบายอย่างเดียว
ต่อยให้ต่อย
<laughs> เราก็ยังคงใส่กิโมโนนะคะ ให้บรรยากาศย้อนยุคนะ
แสงดีมากเลยวันนี้
นี่นะคะ เราก็มาถึงบริเวณโอกาเกะโยโกโชนะคะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเป็นน้องแมวหินนะคะ ที่เขาต่อแถวเพื่อถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายนะ เดี๋ยวสาวแซ่บก็จะต่อแถวกับเขาเหมือนกัน เพราะว่ามาแล้วก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสักนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นบริเวณสะพานไม้นะคะ ที่อยู่ด้านหลัง ตอนนี้เราเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะคะ ก็จะพยายามเก็บบรรยากาศเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมแก้คิดถึงกันนะคะ นี่นะคะ ร้านที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านะ แถวยาวมากเลยทั้งซ้ายและขวานะคะยะร้านนี้เป็นร้านที่ขายขนมมีชื่อว่าอากาฟุกุนะคะ เป็นของเด็ดของดังของอิเซะนะ จริงๆก็สามารถซื้อได้ที่โตเกียวด้วยเช่นกัน วันนี้เราเวลาน้อยมากไม่สามารถไปต่อแถวซื้อให้ได้นะคะ ตัวขนมเนี่ยด้านในเขาจะเป็นโมจินะ แล้วก็โปะทับด้วยถั่วนะคะ ซึ่งจะเป็นรอยนิ้วมือแปะนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพยายามหารูปมาขึ้นโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะเราก็พาเพื่อนๆเข้ามาเดินยังถนนโอกาเกยาชิกินะคะ ก็เขาจะมีที่นั่งพักนะเป็นแบบ resting area ให้ด้วยนะ เขาจะเขียนว่าโอกาเกยาชิกิ ถังขยะน่ารักมากๆเลยนะคะ ทำให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะ พื้นที่ที่เป็นอยู่ โอเค ไปเดินกันต่อนะคะ วันนี้เวลาน้อยนิด อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะแยะนะ แต่ว่าจะพยายามเก็บ ภาพเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวยมากๆเลย บรรยากาศแบบว่า โบราณย้อนยุคนะคะ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง item นะที่อยากจะแนะนำนะคะ คนท้องถิ่นแนะนำมาอีกทีก็คือเป็นโชยุ soft cream นะคะ เป็น soft cream ที่ทำจากโชยุนะ แล้วก็ตัว corn นะคะเอ่อตัวเวเฟอร์มันเป็น maple corn นะคะ ซึ่งคนแนะนำก็บอกว่าไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงไม่กล้ากินนะคะ ตอนนี้เราซัดอาหารมาเต็มอิ่มแล้ว เลยไม่มีโอกาสได้ชิมให้ดูนะคะ แต่ถ้าใครมาที่อิเซะแล้วลองชิมแล้วเนี่ยเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งค่ะ โอ้แถวยาวน่าดูเลย ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ยให้ดูบรรยากาศบ้านเมืองนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นร้านค้าร้านหนึ่งนะ บริเวณหลังคาเขาเนี่ยตรงวงกลมอ่ะ เขาจะมีตัวฮิรากานะนะ แบบเขียนติดเอาไว้อ่ะ มันก็เก๋มากๆเลยไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะคะ ก็ให้คนท้องถิ่นเขาดูนะ เขาบอกมันคือกลอนค่ะ ซึ่งคนท้องถิ่นก็แปลไม่ออกเหมือนกัน <laughs> น่าจะเป็นกลอนโบราณนะคะ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนเอาไว้นะคะ สไตล์อิเซะ นี่อันนี้ใบไม้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีเวล
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ